มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าวันนี้ด่วนจริงๆด่วนสุด ตื่นสายมากพี่ชื่น ตื่นมาแต่พี่ชื่นเตรียมของไว้แล้วนะคะเตรียมหมูเตรียม พริกอะไรเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตื่นสายเฉยๆนี่ค่ะวันนี้พี่ชื่นจะมีผัดเป็นผัดกะเพราเหมือนกับทั่วไปนะคะผัดกะเพราแต่พี่ชื่นพริกผัดกะเพราของพี่ชื่นจะเป็นพริกลาบค่ะ พริกลาบทางเหนือที่พี่ชื่นเอามาผัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยพี่ชื่นใส่พริกลาบอย่างเดียวเลยค่ะแต่ว่าเป็นผัดกะเพรานะคะ ก็จะมีกระเทียมลงไป แล้วก็มีถั่วฝักยาวแล้วก็มีใบอะไรนะใบกะเพราแต่งนิดหน่อยค่ะวันนี้ก็จะมีข้าวเหนียวให้หนึ่งปั้นเมื่อวานนี้ซื้อข้าวเหนียวมาไว้ ไอ้ก้อนละ10 บาท ข้าวเหนียวอะไรนะไรเบอรี่เหรอ ข้าวเหนียวดำใช่ข้าวเหนียวดำ นี่ค่ะวันนี้ก็จะมีอาหารประมาณนี้นะคะก็จะมีกล้วย2 ลูกเนาะ แค่นี้ก็พอแล้วล่ะ <laughs> อิ่มแล้วแล้วก็มีนม1 กล่อง สำหรับ คนที่ฟื้นไข้เนี่ยเขาจะเบื่ออาหารอยู่แล้วแต่แบบพี่ชื่นก็เลยเอาพริกลาบทั้งเหนือนะมาทำเป็นผัดกะเพราแต่เขาก็หอมดีนะคะแล้วรสชาติเผ็ดมากเลยนะคะแต่พี่ชื่นก็ว่าเผ็ดนะก็จะมีไข่ดาวปลอบใจ2 ใบเร็วนี้แต่ว่าถ้ากินไม่หมดเราก็ รับอะไรรับผิดรับชอบเข้าท้องเราไปเนาะเนี่ยค่ะวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะวันนี้พี่ชื่นขอแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยว <laughs> ตอนเที่ยงไม่รู้ว่าจะมีอาหารแต่ก็คิดเมนูไว้แล้วอาจจะเป็นแกงเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้พี่ชื่นขอแค่นี้ก่อนเนาะก็จะมีนี่นะน่ากินค่ะวันนี้พี่ชื่นก็พยายามทำให้ มองดูว่า อยากเจริญอาหารเนาะก็มีซอสมะเขือเทศค่ะมีไข่ดาวซอสมะเขือเทศอันนี้ก็เป็นอาหารของคนที่ ฟื้นไข้ก็ครบหมู่แล้วนะคะเนี่ยค่ะ ขอบคุณค่ะชื่นขอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ